สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกๆคนนะครับก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยในคลิปที่สองนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นเลขเด่นตารางนะครับในคลิปนี้สูตรนี้มัดรวมสามนอยนะครับมีนอยรอบนะครับพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับส่วนในรอบเฉพาะกิจนะครับอาจจะมีพี่ๆบางท่านที่นำตัวเลขไปเสี่ยงโชคผมก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผม ก็ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนี้นะครับผมผมก็ นะครับฝากนะครับสลับบ้านนะครับบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ามีอยู่แล้วอยากเปลี่ยนบ้านนะครับเผื่อว่าจะเฮงๆปังๆนะครับแอดก็แนะนำบ้านขุมทองนาคานะครับผมเดี๋ยวแอดจะปักลิงก์ไว้ตามคอมใต้คอมเมนต์นะครับเนาะเข้าไป สอบถามนะครับน้องแอดมินได้นะครับจิ้มลิงก์เข้าไปนะครับผมเนาะน้องแอดมินใจดีนะครับผม แนวทางในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับผมใช้คำว่า สุดปังนะครับสุดปังแล้วก็ดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่ ถูกสามตัวด้วยเมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครฟังผมในคลิปนะครับที่ผมบอกว่า ให้เอาตัวที่ผมเน้นให้นะครับให้เอาที่ผมที่ผมเน้นให้นะครับก็คือสามกับเจ็ดเนาะ นะครับแล้วก็ จับคู่ในเลขสามตัวก็คือ สามเจ็ดศูนย์นะครับ สามเจ็ดหก สามเจ็ดแปด สามเจ็ดเก้านะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าสามเจ็ดหกนะครับถ้าเกิดจับเนาะนะครับอาจจะมีแต่ว่าพี่ๆที่ส่งไลน์มาบอก บอกผมว่าถูกสามตัวตรงนะครับพี่ๆเนี่ยเจ็ดสามหกเขาจับแบบนี้เลยนะครับ ถูกสามตัวตรงเลยเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ถ้าเกิด ได้เข้ามาฟัง YouTube ก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเนาะผมจำชื่อไม่ได้เนาะเมื่อวานนี้แกบอกว่าถูกทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวบนล่างเลยนะครับดีใจด้วยจริงๆนะครับพี่ๆดีใจด้วยจริงๆเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับแปดเก้าสองกับหกสามนะครับของเรานะครับรอบเฉพาะกิจนะครับหกสามมาเข้านะครับในตัวเน้นนะครับ วิ่งรุ่นที่สามมานะครับรอบเฉพาะกิจ ส่วนรอบพิเศษนะครับสี่แปดห้ากับแปดสี่นะครับเสียดายเลขตารางของเราเนาะไม่มีไม่มีห้ากับสี่เลยทั้งนั้นก็พี่ๆอาจจะได้เฮในรอบ พิเศษนะครับเมื่อวานนี้เนาะแปดมาบนมาล่างเลยนะครับของเราหลุดไปนะครับในรอบพิเศษ หลุดไปนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับเจ็ดสามหกกับเจ็ดหกนะครับของเรามาเข้าตรงๆนะครับพี่ๆ เจ็ดสามหกนะครับแล้วก็เจ็ดหกตรงๆนะครับผมวิ่งรูดที่วิ่งรูดที่เจ็ดเอ้ยวิ่งเจ็ดรูดสามนะครับมาเด้งๆเลยนะครับส่วนสามตัวผมน่าเสียดาย อันนี้หกสามเจ็ดอันนี้หกเจ็ดศูนย์นะครับ ผิดเนาะผิดอย่างละตัวนะครับผม น่าเสียดายมากๆนะครับ ส่วนในรอบนะครับ วี ไอ พี นะครับเก้า สี่เก้ากับแปดเจ็ดนะครับของเรามาเข้าเน้นๆอีกแล้วเจ็ดแปดนะครับแปดเจ็ดนะครับเข้าตัวกลับนะครับวิ่งเจ็ดมานะครับผม เมื่อวานนี้ผมขอแสดงความดีใจกับพี่ๆจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเรามาในตัวเน้นสองคู่นะครับพี่ๆนะครับเมื่อวานนี้น่าจะมีคนถูกเยอะอยู่นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับก็ดีใจด้วยนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ มีโชคมีลาภนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผม ก็นะครับในตัวเลขวันนี้เนาะก็ ก่อนเข้าไปรับชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเลขตารางที่ผมจะให้ไปนะครับก็จะมีสอง มีหนึ่ง มีเจ็ด มีสามนะครับ มีเก้า แล้วก็มีสี่นะครับพี่ๆมีสามมี มีสามมีเจ็ดนะมีสองมีสี่มีหนึ่งมีเก้านะครับ ส่วนในตัวเจาะที่ผมจะเจาะให้ นะครับ ในวันนี้ผมให้ไปที่เลขสองนะครับแล้วก็เลขหนึ่งสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับสองกับหนึ่งนะครับพี่ๆวันนี้เลขตารางเนาะ อย่างที่ผมบอกนะครับพี่ๆถ้าใครไม่ชอบนะครับ ที่ผมจับคู่ให้ลองพิจารณาดูในเลขตารางได้นะครับหรือนะครับใครที่ชอบเลขสามตัวนะครับลองจับสองกับหนึ่งยืนพื้นนะครับสองกับหนึ่งยืนพื้นนะครับก็อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า ประมาณนี้นะครับพี่ๆผมก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่าแต่ว่ามาแบบนี้น่าจะ มาสองวันติดแล้วก็เว้นวันหนึ่งแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับที่มาแบบนี้นะครับเนาะเลขสามตัว วันนี้นะครับตัววิ่งนะครับผมให้วิ่งไปที่ วิ่งไปที่สองนะครับพี่ๆสายลูดนะครับผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม ก็สองก็จะมีนะครับสองก็จะมี สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ดนะครับผม ส่วนหนึ่งก็จะมี หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้านะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะวันนี้นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ ผมให้ไปที่สอง สาม สอง หนึ่งนะครับผม หนึ่ง เก้า แล้วก็หนึ่ง สี่นะครับพี่ๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่นะครับ ส่วน เลขสามตัวนะครับเลขสามตัว ผมให้ไปที่ เลขสามนะครับให้ไปที่เลขสามนะครับพี่ๆก็จะเป็นในที่ สาม สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ ถ้าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับก็ลองมองแค่เลขตารางก็ได้นะครับอาจจะเป็นสามเก้า สามเจ็ดนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับลองพิจารณาดูนะครับผมวันนี้ผมก็ขอให้มา เด้งๆนะครับขอให้แตกสามตัวเหมือนเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆเนาะอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี มีโชคกันนะครับขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาให้กำลังใจแอดนะครับก่อนออกไปนะครับอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับแอดก็แนะนำบ้านขุมทองนาคานะครับใครสนใจก็จิ้มลิงก์เข้าไปสอบถามน้องแอดมินได้นะครับผมก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ